สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมายืนอยู่บริเวณจุดของอนุสาวรีย์แห่งเมืองบวนมาถวตนะครับก็เมืองบวนมาถวตนี่เป็นเมืองหลวงหลักของจังหวัดดักลักในประเทศ Vietnam นะฮะก็ตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปนี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเวลายามค่ำคืนนะครับตอนนี้นี่เป็นช่วงเวลา 19:16 น.นะฮะก็จุดตรงนี้นี่ถือว่าเป็นจุดใจกลางเมืองแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของเมืองบวนมาถวตนะครับ ก็นี่ครับสังเกตครับบรรยากาศรอบๆนะจะมีพวกรถยนต์มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านสัญจรกันอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ วันนี้รู้สึกว่าจะมีงานพิเศษนะฮะตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะมีเป็นงาน รู้สึกจะมีการแสดงนะครับคล้ายๆกับพวกงิ้วนะฮะ เนี่ยมีผู้คนไปมุงดูอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็จุดตรงนี้นี่ก็ถือว่าเป็นจุดใจกลางเมืองครับแล้วก็อนุสาวรีย์แห่งนี้เนี่ยก็เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของเมืองบวนมาถวตนะฮะเอาครับเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปถ่ายคลิปบรรยากาศใกล้ๆนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับสำหรับจุดของอนุสาวรีย์เมืองบวนมาถวตนะครับ เอาครับตอนนี้นี่ผมก็มาอยู่บริเวณจุดด้านหน้าของอนุสาวรีย์นะครับก็อนุสาวรีย์แห่งเมืองบวนมาถวตเนี่ยก็จะมีรูปปั้นของเป็นทหาร Vietnam นะอยู่ด้านบนนะครับส่วนบริเวณตรงนี้ครับที่ผมชี้ดูก็จะเป็นรูปของรถถังนะฮะแล้วก็จะมีธง Vietnam นี่ปักอยู่บริเวณบนรถถังนะครับก็สำหรับอนุสาวรีย์แห่งเมืองบวนมาถวตเนี่ยก็เป็นการสื่อความหมายถึงการรวมชาติ Vietnam นะให้เป็นหนึ่งเดียวนะครับสมัยอดีตเนี่ยในยุคสงคราม Vietnam เนี่ย Vietnam ถูกแบ่งออกเป็น2ฝ่ายนะครับก็คือฝ่าย Vietnam เหนือแล้วก็ฝ่าย Vietnam ใต้นะครับแล้วก็ได้มีการสู้รบห้ำหั่นกันนะครับฝ่าย Vietnam เหนือเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตนะฮะแล้วก็ฝ่าย Vietnam ใต้เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกานะครับก็สงคราม Vietnam เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสงครามตัวแทนนะครับในยุคของสงครามเย็นนะครับก่อนอนุสาวรีย์แห่งนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นหลังจากที่ Vietnam เนี่ยมีชัยชนะต่อฝ่ายสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็สามารถรวมชาติเป็นหนึ่งเดียวได้ครับก็สำหรับวันที่สามารถรวมชาติได้ของประเทศ Vietnam เนี่ยก็เป็นวันที่ 30 เมษายนครับปีค.ศ. 1975 นะครับ Vietnam เหนือและก็ Vietnam ใต้เนี่ยก็ถูกรวมกันเป็นหนึ่งเดียวครับและหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยอนุสาวรีย์แห่งนี้เนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นนะครับก็เหมือนกับเป็นการสื่อความหมายถึงการเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ เป็นการรวมชาติ Vietnam นะครับ เนี่ยก็จะมีรูปปั้นของทหารแล้วก็ รูปปั้นของรถถังแล้วก็ธง Vietnam อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ตัวเสาเนี่ยจะมีลักษณะโค้งนะฮะเราจะเห็นนะครับแล้วก็จะมีเสาสูงขึ้นไปก็จะเป็นจุดของ รูปปั้นนายทหารชาว Vietnam นะครับก็เป็นการสื่อความหมายถึงพวกทหาร Vietnam ที่เสียสละชีพเพื่อชาติหรือว่ายอมอุทิศตนครับในช่วงยุคสงคราม Vietnam นะครับ ก็ตรงนี้นี่มีการแสดงครับอย่างที่ผมบอกไปนะตอนนี้นี่รู้สึกว่าจะมีการบรรเลงพวกกลองนะครับ ก็จะได้ยินเสียงครับเนี่ยครับมีการตีกลองนะครับเสียงนี่ก็เข้ามาภายในคลิปนะฮะ ตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นสระน้ำเล็กๆนะครับที่จะอยู่บริเวณจุดของอนุสาวรีย์นะฮะ นี่ก็จะเป็นจุดของด้านหน้านะครับ ตรงนี้ใต้ฐานนี่มีคำเขียนว่าบวนมาทวดนะฮะส่วนตรงนี้นี่ผมอ่านไม่ออกนะครับบวนมาทวดนี่ก็คือเมืองนะครับเมืองบวนมาทวดนะครับ เมืองหลวงของจังหวัดดักลักนะฮะ ตรงด้านนี้นี่ก็จะเห็นเป็น จุดของล้อของรถถังนะครับก็จะเห็นทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ด้านบนนี่ก็จะมีธง Vietnam ปักอยู่ นี่ครับตัวเสาตัวโค้งตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟส่องสว่างครับในช่วงยามค่ำคืนนะฮะ ก็จุดตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดสัญลักษณ์ที่อยู่ใจกลางเมืองบวนมาทวดนะครับ แล้วก็จะมีผู้คนมานั่งพักผ่อนกันบริเวณรอบๆสระน้ำนะฮะ บางคนนี่ก็จะมาถ่ายรูปกับบริเวณด้านหน้ารูปปั้นของอนุสาวรีย์นะครับ ก็มาได้ 24 ชั่วโมงครับสถานที่แห่งนี้ครับ สามารถมาได้ทั้งในช่วงเวลากลางวันแล้วก็ในช่วงเวลากลางคืนนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดของสระน้ำที่อยู่บริเวณด้านหลังนะฮะ แล้วก็รอบข้างนี่ก็จะมีสระน้ำด้วยเช่นกันครับแล้วก็มีไฟส่องสว่างจากทั้งสองฝั่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมองเห็นบริเวณจุดด้านหลังนะครับเนี่ยธง Vietnam นี่ก็ โบกพัดปลิวไสวเลยครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยลมค่อนข้างจะแรงนะฮะ จะมีลมพัดนี่แรงพอสมควรครับบริเวณจุดของอนุสาวรีย์บวนมาทวดนะครับ ตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นภาพแกะสลักนะฮะ ก็จะเป็นภาพแกะสลักของพวกบรรดาทหาร Vietnam นะที่สู้รบในยุคของสงคราม Vietnam แล้วก็ได้มีการเสียสละชีพนะครับแล้วก็ได้อุทิศตนนะในสงครามนะฮะ ก็คน Vietnam เนี่ยก็นับถือพวกบรรดาทหารพวกนี้นะครับเพราะถือว่าเป็นดั่งฮีโร่แล้วก็เป็นดั่งวีรบุรุษของประเทศนะครับ ในสงคราม Vietnam เนี่ย Vietnam ก็ได้รับชัยชนะนะครับ ได้รับชัยชนะแล้วก็ประกาศชัยชนะ ในช่วงวันที่ 30 เมษายน ปี 1975 นะครับ ก็สำหรับ การประกาศชัยชนะของ Vietnam เนี่ยในปัจจุบันนะวันที่ 30 เมษายนนี่ก็ กลายเป็นวันหยุดราชการของ Vietnam นะรู้สึกว่าจะเป็นวันรวมชาติของ Vietnam นะกลายเป็นวันหยุดราชการนะครับ ทุกวันที่ 30 เมษายนของทุกปีนะครับ เนี่ยบรรยากาศบริเวณรอบข้างนะครับ แล้วก็จะมองเห็นพวกบรรดารถยนต์นะครับ วิ่งผ่านสัญจรไปมาอยู่ตลอดนะฮะ จุดตรงนี้นี่อย่างที่ผมบอกครับจะมีจุดของการแสดงนะฮะ แสงสีเสียงนี่ก็ตะการตาเลยวันนี้นะครับ ก็ถือว่าจุดตรงนี้เป็นจุดใจกลางเมืองครับจะมีสถานที่สำคัญอยู่รอบๆนะ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นโรงแรมนะครับโรงแรมขนาดใหญ่เลย แล้วก็ด้านนี้นี่ก็จะเป็นโบสถ์คริสต์นะครับ วันนี้นี่ที่ผมมาถ่ายคลิปเป็นวันอาทิตย์นะฮะรู้สึกว่าจะมีชาวคริสต์นี่มาทำพิธีกันด้วยนะฮะ นี่ครับก็เป็นคลิปบรรยากาศ ที่ผมนำมาฝากทุกท่านกันครับสำหรับจุดของ อนุสาวรีย์ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองบวนมาทวดนะครับ ก็ใครที่มาเมืองบวนมาทวดนี่ก็อย่ามาพลาดชมนะครับสำหรับจุดของอนุสาวรีย์นะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ แล้วก็เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของเมืองบวนมาทวดนะฮะ ก็ต้องมาชมกันนะครับจะมากลางวันหรือว่ากลางคืนก็ได้นะฮะ เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศของอนุสาวรีย์เมืองบวนมาทวดนะครับที่ตั้งอยู่ในจังหวัดดักลักของประเทศ Vietnam ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ